นี่มันกลิ่นอะไรกัน ฮะ เหตุใดถึงได้เจ็บหนักกันเพียงนี้ ทำอย่างไรดีล่ะ ทำอย่างไรดี ความเสียหายมากเพียงนี้ ข้ารับผิดชอบไม่ไหวแน่ แล้วจั่วฟานล่ะ คงจะตายไปแล้วสินะ ตูม เป็นไปได้อย่างไร หรือว่าการต่อสู้ยังไม่จบเช่นนั้นเหรอ จั่วฟานพวกนี้เป็นมนุษย์แน่เหรอ หากเราโจมตีร่างกายของเขาจนยับเยินเพียงนี้ อวัยวะภายในก็ควรกระเทือนจนแหลกสลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เขากลับสังหารผู้อาวุโสของเราไปเพิ่มอีกหนึ่งคน ในตอนนี้ยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนสามสี่ร้อยคน ซ้ำยังมีผู้อาวุโสระดับประสาทวิญญาณอีกห้าคนต่างหาก ต่างก็ตายด้วยน้ำมือของเขา แต่เขาก็เจ็บหนักทั้งร่างกายและจิตวิญญาณนี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่ได้ หรือว่าต้องรอให้จิตวิญญาณของเขาแตกสลายเขาถึงจะตายจริงๆ ใช่แล้ว เจ้าเด็กนี่มันอึดเหลือเกิน เป็นระดับแดนเทพจริงเหรอ แต่หากเราโจมตีจิตวิญญาณของเขาต่อ คงเตรียมใจไว้เลยว่าอาจจะถูกกวาดล้างทั้งกองทัพ มองภายนอกดูเหมือนว่าเขาใกล้สิ้นใจอยู่ล่อมล่อ แต่เขารู้สึกได้ว่าเจ้าเด็กนี่เหมือนศพเดินได้ไม่มีวันตาย หากจะทำให้เขาตายจริงๆ ก็คงต้องยอมแลกด้วยราคามหาศาล ใช่แล้ว อะไรนะ ผู้อาวุโสทั้งสาม พวกท่านว่าอย่างไรนะ ครั้งนี้เราสูญเสียไปเท่าไหร่กัน ยอดฝีมือระดับไร้ตัวตน สี่ร้อย คน และผู้อาวุโสระดับประสาทวิญญาณอีกห้าคนเหรอ เออ จั่วฟ้าน เหตุใดเจ้าถึงยังไม่ตายอีกเล่า เจ้ารู้หรือไม่ภารกิจครั้งนี้เป็นข้าเองที่ทำเรื่องขออนุญาตจากสำนักเอง สุดท้ายกลับสูญเสียหนักขนาดนี้ เช่นนี้แล้วเจ้าจะให้ข้ากลับไปชี้แจงกับสำนักอย่างไรกันระดมยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนถึงห้าร้อยคน พร้อมผู้อาวุโสแปดคน แต่กลับต้องมาติดพันสู้รบอยู่ที่นี่กับผู้ฝึกฝนที่ยังไม่ถึงระดับไร้ตัวตน เพียงคนเดียวทั้งวันทั้งคืน ไม่เพียงแค่จัดการเขาไม่ได้ แต่ยังเสียกองกำลังไปกว่าครึ่งแถมผู้อาวุโสยังตายไปถึงห้าคนอีกด้วย จั่วฟานตกลงเจ้าเป็นคนเส้นอะไรกันแน่ เหตุใดถึงไม่ยอมตายเสียที อนาคตของข้าทั้งชีวิตและทุกสิ่งของข้ากำลังจะพังทลายอยู่ในมือของเจ้าแล้ว พี่รองท่านเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่หนึ่งวันหนึ่งคืน แต่เป็นสามวันสามคืนและตั้งหาก อะไรนะ เจ้าเด็กนี่ขวางพวกเจ้าไว้ถึงสามวันสามคืนเชียวเหรอ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ผ่านไปตั้งสามวันสามคืนแล้วกันเหรอ ถ้าเช่นนั้น พวกเจ้าก็คงไล่ล่าตามนางไม่ทันแล้วสินะ อย่างนี้นี่เอง แท้จริงเขาตายไปตั้งนานแล้ว อะไรนะ เขาตายแล้วเหรอ แต่เมื่อครู่เขายัง นั่นเป็นเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขา เพื่อขัดขวางไม่ให้พวกเราตามผู้หญิงเหล่านั้นได้ทัน เขาฝืนพึ่งเพียงเฮือกสุดท้ายนั้น ต้านทานพวกเราอยู่ได้ตั้งสามวันสามคืน ความจริงร่างกายของเขาตายไปนานแล้ว จิตวิญญาณเองก็เหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายเท่านั้น เขาตายแล้ว